สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับร้าน JSPRO นะครับผมอยู่กับรถ TOYOTA MAJESTY ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ คันนี้เข้ามาติดตั้งสินค้ากับทางร้านนะครับ ทั้งหมด หก รายการนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง ปี ยี่สิบสี่ นะครับกำลังฮอตกำลังฮิตนะครับ นี่อันดับแรกเลยครับเพจนะครับแบบมีไฟนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี สีฟ้านะครับนะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของกล้องนะครับ กล้องกระจกนะครับ กล้องกระจกมองหน้าหลัง คือลูกค้าเนี่ยติดจอเพดานนะครับ จะมีประโยชน์มากนะครับ กล้องตัวนี้ของเราใช้เป็นแบรนด์ เอช พี นะครับ นี่เป็นแบรนด์ดังนะครับ ลูกค้าคงจะเคยได้ยินกันอยู่บ้างนะครับ ภาพด้านหน้าเป็น สอง เค เลยนะฮะ แล้วก็จอเพดานครับ เคสนี้นะครับ ลูกค้าไม่อยากเปลี่ยนจอหน้านะครับเราก็เลยติดเป็นจอเพดาน Android ให้นี่ touch screen ได้นะครับผม ภาพเป็น Full เอช ดี อยากได้แอปอะไรก็เลือกดาวน์โหลดได้เลยนะครับผม ตัวนี้นะฮะเป็นแรมสี่ รอมหกสิบสี่ นะครับสเปคดีมากนะครับ ตัวนี้นี่นะครับผม แปด core ด้วย ก็สัญญาณเสียงเนี่ยเราต่อจากสัญญาณบลูทูธจอเดิมด้านหน้า แล้วก็จะมีฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าก็สามารถสั่งเปิดครับ ได้จากด้านหน้าคนขับตรงนี้เลยเดี๋ยวผมกดเปิดครับ ฝาท้ายไฟฟ้าก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้ เปิดขึ้นมาแล้วก็มีสวิตช์กดปิดพร้อมกับมีระบบกันหนีบ เดี๋ยวผม test กันหนีบให้ดู นี่นะฮะ มีระบบกันหนีบด้วยนะครับผม ปิดหน้าคนขับรีโมทได้มีกันหนีบ แล้วก็เปิดปิดด้านหลังนะครับ แล้วก็นี่ครับ ปรับพนักพิงแถวหลังนะฮะ ลูกค้าก็คงสงสัยว่าปรับได้เอนขนาดไหนนี่เราถ่ายให้ดูสดๆเลย ของเราเอนจนสุดเสานะครับสองข้างนี่นั่งจะได้ไม่ปวดหลังนะครับ เพราะปกติของเดิมมันจะตรงเดี่ยวเลยนะฮะ และเดี๋ยวอีกหนึ่งรายการครับก็คือพรมนะครับ พรมผมพาไปดูตัวพรมนะฮะกี้ลืมชี้ดู <laughs> ตัวพรมนะฮะเปิดให้ดูจะได้สว่างสว่างพรมนะครับ เป็นพรมดำด้ายดำนะครับผมคันนี้นี่นะครับเต็มพื้นที่เลยในส่วนของตัวพรมหากใครนะครับสนใจติดตั้งสินค้าเกี่ยวกับรถ TOYOTA MAJESTY นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ ก็สามารถติดต่อได้นะครับที่ร้าน JSPRO ยินดีบริการครับผม
Just you know what it meant, so you don't get away. Connected,